สวัสดีค่ะวันนี้มุ้ยมีเมนูอร่อยสำหรับการจัดเลี้ยงของพัตาคารมาฝากปลากระพงเสียนตะไคร้ค่ะแลกปลาเพื่อให้ทานง่ายนะคะเวลาแรกก็ใช้มีดคมๆเนื้อปลาจะได้ไม่้ํำค่ะ ทอดกั้งปลาในหมอ้อเพื่อให้ตัวปลางอสวยนะคะคลุกแป้งทอดกรอบบางๆพอนะคะเวลาทอดจะได้ปลาที่กรอบอร่อยแล้วก็มีสีสวยค่ะ พอปลาใกล้จะกรอบได้ที่แล้วให้เร่งเป็นไฟแรงเพื่อให้ปลากรอบและไม่อมน้ํามันนะคะหอมซอยคุกแป้งทอดกรอบบางๆนะคะแล้วก็ทอดจนกรอบเลยราดซอสมะขามได้เลยนะคะ สูตรซอสมะขามดูได้จากคําอธิบายคลิปนะคะเอาเครื่องปรุงทุกอย่างมาเคี่ยวรวมกันนะคะเสร็จแล้วก็ใส่แป้งมันก็เป็นอันเสร็จค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะปลากระพงเฉียนตะไคร้อร่อยๆแบบที่ขายในพัตคารนะคะขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์และกดแชร์นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ